วันนี้เราอยู่กับช่อง Mammoth Eat and Play นะครับ วันนี้ผมมาซ้อมขี่ม้าแล้ว ผมโดดคอร์สเตะเครื่องนี้ครับโดนครูทำโทษด้วยการกระโดดตบนะครับ แต่ของผมพิเศษกว่าใครครับ กระโดดตบ10ทีใช่ไหมครับ แต่กระโดดตบไว้ในหลังม้าครับ สบายสบาย เดี๋ยวทำให้ดูก่อน โอ้ 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมานะครับ อาจจะเป็นวันนี้ติดตามทำคลิปต่อไปต่อก็ได้นะครับ บ๊ายบาย